สวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้หลังจาก มีคนเรียกร้องมาว่า soft clutch ใส่ M8 มันจะนิ่มจริงไหม หลังจากที่เราทำคลิปอะไรไปเยอะแยะเวลารถลูกค้ามาใส่เราไม่เคยขายของเลยนะถ้า วัยรุ่นทั้งหลายดูคลิปผมนะผมไม่เคยบอกนะว่าใครสนใจจะมาใส่มาเลย ผมใส่คันไหนไปผมจะรีวิวให้ดูว่าคันนี้ใส่ไปแล้วนิ่มจริงๆนะแต่เวลาทุกครั้งที่รีวิว มันจะ ไม่เคยได้กำจริง ๆ มีแต่ลูกสาวมากำตอนที่ดับเครื่อง วันนี้คลิปนี้เราจะสตาร์ทเครื่องด้วยการผมขึ้นไปคร่อมสตาร์ท กำเบรก แล้วผมใช้ลูกสาวผมกำคลัตช์แล้วผมเข้าเกียร์แล้วก็ให้ลูกสาวก็ค่อยปล่อย แล้วเราจะดูกันว่า รถสตาร์ทแล้วเด็ก กี่ขวบแล้วเนี่ย
8
8 ขวบ เด็กลูกสาวผม8 ขวบกำคลัตช์ได้จริงไหม เอาซ้อมก่อนซ้อมก่อนกำ ค่อยๆปล่อย ปล่อยครึ่งเดียวอะ กำ ปล่อยครึ่งเดียว กำโอเคแบบนี้นะโอเค เดี๋ยวเราซ้อมก่อนนี่กำ ปล่อยพอเราปล่อยหน่อยนึงปุ๊บรถมันจะไป มาไปรถ กำคลัตช์ ค่อยๆปล่อย ค่อยๆปล่อย ไป ค่อยๆปล่อย ค่อยๆปล่อย มากำคลัตช์ กำไว้นะ ค่อยๆปล่อย กำค่อยๆปล่อย กำค่อยๆปล่อย กำโอเค อันนี้เราลอง test ทดลองแล้วว่ารถสตาร์ทเครื่อง จริงติดจริง เด็กเป็นคนกำคลัตช์ลูกสาวผมกำคลัตช์แต่ว่าผมกำเบรกไว้อยู่ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยผมกำเบรกไว้อยู่ ลูกสาวกำคลัตช์แล้วผมเข้าเกียร์แล้วก็ให้ลองลูกสาวปล่อยคลัตช์ดูรถไปรถขยับแล้วก็กำคลัตช์กลับมาเพราะว่า เราจะให้ลูกสาวปล่อยเลยก็ไม่ได้เดี๋ยวมันพุ่งมันเป็นการ safety เราแค่ลองให้ดูเราแค่ลองให้ดูว่า เครื่องติดจริง เด็กกำคลัตช์จริงเข้าเกียร์จริงเด็กกำได้ นิ่มแค่ไหนนิ่มไหมนิ่มเปล่าวัยรุ่น
นิ่ม
นิ่มมากไหม
นิ่มมาก
นิ่มมากแค่ไหน
มากที่สุดในโลก
โอ้ยเบรกบ้าเฮ้ยไปวัยรุ่นไปแล้วบ๊ายบาย